ทิ้งชื่อเสียงมาอยู่วัดต่างจังหวัด เปิดบ้านสรพงษ์ ชาตรี หลังอยู่กับภรรยาคนที่สามระดับนางงามเก่า จากกรณีที่โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพหญิงรายหนึ่งสวมเสื้อที่มีข้อความระบุว่าถูกสรพงษ์ ชาตรีไล่ออกจากวัด ซึ่งหลายคนมองว่าไม่มีใครสมควรถูกไล่ออกจากวัด ขณะที่บางคอมเมนต์ระบุว่าเรื่องนี้ให้รอฟังความจริงจากสรพงษ์ดีกว่า อย่าตัดสินแค่ภาพภาพเดียวและข้อความสั้นๆ เรื่องจริงอาจไม่ใช่อย่างนั้น นายสมนึกเผยว่าตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น ตนกับสรพงษ์ ชาตรีรู้จักกันมานาน เขาไม่เคยมีการไล่คนออกจากวัด เชื่อว่าคนโพสต์มีเจตนาไม่ดี อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ยังมีคนแห่มาทำบุญเหมือนเดิม ส่วนกฎระเบียบก็ระบุไว้ชัดเจนว่าห้ามแต่งกายไม่สุภาพ เช่น การใส่เสื้อกล้าม หรือสายเดี่ยวเข้าวัดเท่านั้น สรพงษ์ ชาตรี ชื่อนี้แทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จัก เขาคือพระเอกอันดับต้นๆของประเทศ ที่มีความสามารถทางการแสดงสูง แต่กลับถ่อมตัวว่าตนไม่ใช่นักแสดงที่เก่งกาจสามารถนัก ถึงแม้เขาจะมีชื่อเสียงยืนยงและยาวนานอยู่ในวงการบันเทิงมาจนถึงปัจจุบัน แต่เส้นทางชีวิตของสรพงษ์ ชาตรีไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย สรพงษ์ ชาตรีเกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรียนจบเพียงแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เขาเล่าว่าผมก็เป็นเด็กบ้านนอกบ้านนา เกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรียนหนังสือจบแค่ประถมศึกษาปีที่สี่ ไม่มีรองเท้าใส่ ต้องเดินเท้าเปล่าตอนไปเรียนก็พายเรือไป พอถึงช่วงหน้าน้ำลดก็ต้องถกขากางเกงเดินลุยโคลนไปเรียนหนังสือ ชีวิตวัยเด็กก็ลำบาก ไม่มีไฟฟ้าใช้ ตกกลางคืนต้องอาศัยแสงสว่างจากตะเกียงกระป๋อง หลังจากเรียนจบประถมศึกษาปีที่สี่ ก็พบว่าการเรียนต่อระดับมัธยมศึกษานั้นไม่มีความสุขเลย เรียนไปได้เจ็ดวัน ก็ขอที่บ้านลาออก ที่บ้านก็ว่าถ้าไม่เรียนหนังสือก็ต้องทำอะไรสักอย่าง จึงแนะนำให้สรพงษ์บวชเป็นสามเณรที่วัดเทพสุวรรณสองปี งานแรกที่ทำคือเป็นเด็กยกของในกองถ่ายละครเรื่อง นางไพตานี ฉายทางช่องเจ็ด แล้วเลื่อนมาเป็นนักแสดงตัวประกอบในละครและหนังอีกหลายเรื่องจนกระทั่งคุณสรพงษ์โป่งมณี ซึ่งเป็นคอสตูมให้กับละโวสตูดิโอได้ฝากสรพงษ์ไว้ช่วยงานหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ซึ่งท่านทรงกลับมาจากการศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา วันแรกที่ได้พบท่านมุ้ย ท่านให้แสดงฉากช่วยคนในน้ำ ซึ่งสรพงษ์แสดงออกมาได้ดี หลังจากนั้นไม่นาน ท่านมุ้ยก็ให้ไปเรียนดำน้ำอยู่กับท่านนานถึงเจ็ดวัน และแล้วท่านก็ได้เมตตาให้ย้ายมาอาศัยอยู่ใกล้ท่านที่วังละโวสรพงษ์ ชาตรี ก้าวเข้าสู่เส้นทางบันเทิงในปี สองพันห้ ห้าร้อยสิบสอง ได้ชิมลางเป็นนักแสดงตัวประกอบจนกระทั่งได้เล่นเป็นพระเอกในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งใช้ระยะเวลาเพียง สองถึงสาม ปีเท่านั้น แล้วยังแสดงเป็นพระเอกถึง ห้าร้อย เรื่องด้วยกัน ถึงจะแสดงภาพยนตร์และละครในบทบาทของพระเอกมาร่วมร้อยเรื่องแล้วก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของเขา นอกจากความเป็นหนุ่มหน้าไทยคมคาย คือความเป็นคนถ่อมตัว เขามักกล่าวว่าตนเองเป็นนักแสดงที่เล่นไม่เก่งอยู่เสมอ ผมเป็นคนเล่นไม่เก่ง ผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ผมแสดงออกไป มันก็เป็นมาตั้งแต่ตัวผม ปกติคนเราเดินไหม กินไหม นั่งไหม นอนไหม คิดไหม การแสดงก็มาจากสิ่งที่เราทำในชีวิตจริง เมื่อเราทำแบบนี้อยู่แล้ว ก็แสดงได้